ค่ะพาไปชมบรรยากาศการชมหนังผีไทยค่ะที่มาแรงที่สุดอย่างธี่หยด 2 นะคะก็โดย SF Cinema ค่ะเข้าฉายพร้อมกันทั่วประเทศไทย 10 ตุลาคมนี้ค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะกับภาพยนตร์ไทยธี่หยด 2 ที่จะเข้ามาฉายในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ เป็นวันแรกทั่วประเทศ โดยเมื่อวานนี้ค่ะโรงภาพยนตร์ SF Cinema ค่ะศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาสุราษฎร์ธานีเปิดรอบฉายภาพยนตร์ธี่หยด 2 โดยมีนักศึกษาเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และสื่อมวลชนเข้าร่วมรับชมค่ะ บรรยากาศก่อนเข้าชมต่างคึกคัก มีผู้เข้าชมจำนวนมากต่างรอคอยเข้าชมภาพยนตร์ธี่หยด 2 ซึ่งเป็นภาพยนตร์หนังผีไทยที่กำลังมาแรงแล้วก็เป็นกระแสมากที่สุด จากภาคต่อที่แล้วซึ่งภาคนี้ค่ะทุกเสียงที่ออกมาต่างยืนยันว่าการจัดแสดงทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็การดำเนินเรื่องการเลือกตัวละครไม่ผิดหวังจากภาคก่อนอย่างแน่นอนค่ะมีให้ลุ้นแล้วก็ได้กรี๊ดแล้วก็ได้ระทึกตลอดทั้งเรื่องเลยค่ะนับเป็นการสร้างสตอรี่ที่น่าสนใจแล้วก็เทคนิคการผลิตหนังผีไทยที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่สนใจงานด้านนิเทศศาสตร์ได้นำเทคนิคการผลิตหนังภาพยนตร์หนังผีไทยค่ะให้ไปพัฒนาคุณภาพหนังผีไทยต่อไปค่ะ
ลุ้นทั้งเรื่องเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เดาทางไม่ได้แล้วก็มีความน่ากลัวปนตลกไปด้วยค่ะ แล้วก็ อยากจะเป็นหนังไทยที่มีคุณภาพอะค่ะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ มาสนับสนุนหนังไทยกันนะคะ
ก็ตอนแรกที่ก่อนจะเข้าไปดูนะคะ ก็คือดูธี่หยดหนึ่งมาแล้วใช่ไหมคะ ก็คาดหวังว่ามันน่าจะแบบมีความแบบหลอนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบมากๆตามสไตล์หนังไทยนะคะ ที่เราแล้วก็ที่เราดูมาแล้วภาคแรกก็คือจะมีความหลอนเยอะหน่อย แต่พอมาดูแบบธี่หยดสองเนี่ยค่ะ ก็แบบนอกจากความหลอนแล้วก็ยังมีความโหดมากขึ้น แล้วก็ความมันมีความฮาด้วยครบรสมากๆนะคะ ไม่คิดว่าธี่หยดสองจะทำออกมาในรูปแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้แบบคนเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะสำหรับธี่หยดสองรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ